เราฝึกวิ่งนะคะ รอด้วย วิ่งไม่เป็นเหมือนกันครับ
วิ่งไม่เป็นเหมือนกันค่ะไม่วิ่งนรกแบบ
ไป ไป
วิ่งไม่เป็น
เอ้าแอสซิสไอ้เอ้า เออ
วิ่งไม่เป็นอ่ะ
อืมไม่เป็นเอาเอา
เฮ้ยมันจะหกสองหกนะ แต่หนูหก
ผมจำพี่ไปได้เลยตอนตอนที่ผมยังอยู่กิวพี่อะตอนตอนนั้นอะเมื่อก่อนอะพี่ไปแม่งทำคอนเทนต์ไอ้เนี่ยแบบแดดไอ้เกตอะเกตแล้วก็เบรกแดดขึ้นในไอ้นั่นอะ
อืม
ไอ้ชั้นไอ้ชั้นสองอะ
อืม อืม
เฮียยิ่งกว่าโปรอีกอะเฮียห้าสิบแล้วน่ะ
ไปกันเนี่ย ไปนะ
รอรอ
พี่วิ่งไม่เป็นจริงๆพี่วิ่งไม่เป็นจริง
รอได้ไหม รอได้ไหม
ๆโอ้พี่วิ่งไม่เป็นอ่ะ
พี่พี่พี่เอาหัวมาดิอืม มาดูกูกูครึ่งด่าน
<laughs>